สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DREAMMAKERCHANNEL ช่องของคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง แต่วันนี้ก็จะมาพูดถึงโมเดลที่ซื้อมานะ มันมีตั้งแปดตัว ในกล่องเดียวเนี่ย เริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ คิดผิดหรือเปล่านะที่ซื้อมา หมดค่าสีไปก็อีกบานเบอะมากกว่าค่าโมเดลที่ซื้อมาอีกนะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปทำเนี่ย อันเนี้ย อันนี้ยังไม่ได้ทำนะ เดี๋ยวจะมาเล่าถึงแผนการก่อนนะ นี่แผนการเขาบอกว่าเวลาทำโมเดลเราต้องวางแผนก่อนนะ เพราะว่ามันเยอะไง ตัวที่ตั้งใจว่าจะทำก่อนเป็นตัวแรกก็คือซาซาบี้นะ ซาซาบี้นี่เป็น gundam ของชาอัสนาเบิลใช่ไหม ดูภาพชัดๆนะ อันนี้คือ จากคู่มือนะที่เขาทำสีดีๆเลยใช่ไหม ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ย ซาซาบี้มันเป็นตัวที่แบบมันแดงล้วนไง มันมีเหลืองนิดหน่อยเนี่ยตรงเนี้ย ตรงท่อมันใช่ไหม ตรงเป้ามันเนี่ย ตรงไหล่มันนิดหนึ่ง หลังก็นิดหน่อย แต่แบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสีแดงใช่ไหม ซึ่ง ชิ้นงานเนี่ยที่ ประกอบมาเนี่ย <laughs> ตัดออกมาเรียบร้อยนะ เพราะว่ามานั่งรอตัดก็คงแบบชาติหน้าเสร็จ อ่ะ มันก็ส่วนใหญ่เป็นสีแดงใช่ไหม แต่ว่า ก็ยังจะทาสีแดงลงไปนะ ซื้อสีแดงมาแล้วด้วยนะ สาเหตุที่จะทาลงไปเนี่ย เพราะว่าอะไรรู้ไหม
Nope.
คืออย่างตอนที่ประกอบ พวกโปเกมอนน่ะ โปเกมอนมันเป็นของเล่นที่แบบว่า ตัวมันเป็นตัวการ์ตูนธรรมดาไง มันไม่ให้ความรู้สึกว่ามันต้องทำสีหรอก มันสีมันค่อนข้างพอดีในตัวมันเองอยู่แล้ว แต่ gundam เนี่ยมันคือหุ่นไง พอหุ่นที่มี texture แบบเนี้ย มันรู้สึกว่ามันแบบมันก็ก่อยอะ อย่างน้อยก็ต้องทาสีอะไรลงไปสักหน่อยหนึ่งเพื่อให้มันดูเป็นแบบเป็นโลหะขึ้นมา อ่า เพราะว่ารถยนต์หรืออะไรใช่ไหม มันก็ต้องมีการทาสีเคลือบลงไป เพื่อให้มันแบบว่าไม่เห็นว่ามันเป็นเหล็กใช่ไหมแบบอย่างนั้นอะ หุ่นมันก็ต้องสร้างจากเหล็กแน่นอนใช่ไหม เพราะงั้นน่ะเราก็ทาสีลงไปนะ ถึงจะทาสีไม่ดี แต่มันก็ยังให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเหล็กแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ อันนี้ความคิดนะ เพราะงั้นซาซาบี้เนี่ยก็ คิดว่านะ ทาสี น่าจะทาสีแดงก่อนนะ เออ เดี๋ยวลองทาสีแดงก่อน แบบยังไม่ต้องทารองพื้นนะ ก็คือทาสีแดงหลายๆชั้นหน่อยเป็นรองพื้นในตัวเองไปเลย แล้วเราก็ทาสีเหลือง ตรงตามท่ออะไรเงี้ยนะ ตามตัวมันที่มีนิดหน่อยนะ เสร็จแล้วเนี่ยมันมีสติกเกอร์ของซาซาบี้ก็คือมีตา มีเขียวๆตรงหัว แล้วก็มีแดงๆเหลืองๆตรงไหล่ให้ใช่ไหม แต่ตรงไหล่เนี่ยถ้าเราทาสีไปแล้วแล้วเราแปะสติกเกอร์ลงไปมันน่าจะขัดๆ อาจจะตัดสีเหลือง ตรงกลางอย่างเดียวมาแปะ ถ้าทำไหวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อน อ่า น่าจะทำอย่างนั้นนะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆทาสีเทาๆเนี่ย ตรงมือตรงโล่ตรงอะไรอย่างเงี้ย ส่วนที่เราเห็นมีสัญลักษณ์โลโก้ซีออนใช่ไหม มันเป็น decal น้ำซึ่งน่าจะมีความยากขึ้นมาอีกหนึ่ง step แต่ก็ต้องลองดูนะ ไหนๆก็ไหนๆละ หลังจากทาสีแดงสีเหลืองเสร็จ ใช่ไหม แล้วก็สีเทาๆที่มือเนี่ย อันนี้ตามการวางแผนนะ ก็จะใช้ สีน้ำที่สำหรับตัดเส้นน่ะ ทาแบบเพื่อให้มันมีความเป็น ดูมีมิติมากขึ้น ก่อนที่จะใช้ ปากกาตัดเส้น ตัดลงไปเพื่อให้มันสวยงาม เป็นไง การวางแผนนี่ช่างเฉียบขาดเลยใช่ไหม ส่วนทำได้มากแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่ามันจะเละหรือมันจะแบบได้ดั่งใจก็ <laughs> รอติดตามชมกันนะ อันนี้เป็นแค่เกริ่นนำว่า เราจะทดลองทำตัวที่ มีโอกาสสำเร็จมากที่สุดก่อน แต่อย่างโล่หรืออะไรเงี้ยที่แบบบางทีสีมันเยอะไปอ่ะแบบว่า มันดำแดงเหลืองอะไรเงี้ยไหมอาจจะลดทอนหน่อยนะ ก็แบบอาจจะแค่ดำแดงง่ายๆให้มันนั่นอ่ะ เพราะยังไงเนี่ยส่วนตัวมองว่าแค่เราทาสีลงไปหน่อยนึงอ่ะ มันก็ให้ความรู้สึกว่ามันเป็นหุ่นยนต์แล้วไง ก็แบบถึงสีจะไม่ถูกอ่ะเป๊ะๆอ่ะแต่ก็เป็นหุ่นยนต์แล้วนะ ถ้าสีพลาสติกเงี้ยเลยเป็นของเล่น เพราะงั้นก็ไว้มาดูกันนะ อันนี้อาจจะค่อยๆมาทำเรื่อยๆนะ ไม่ใช่แบบโอ้พรุ่งนี้มะรืนนี้ทำแล้วอะไรเงี้ย เดี๋ยวดูความว่างก่อนนะ เพราะว่าต้องทำแปลเกมด้วยนะ ก็ เดี๋ยวจะอดดูแปลเกมกัน แล้วก็คอยรอดูผลงานกันนะ ว่ามันจะออกมาได้ดั่งที่ <laughs> ขี้โม้หรือเปล่านะ แล้วไปเจอกันคราวหน้านะ ลาก่อย